หยุดทำห้าสิ่งนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น ไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่ามาตั้งแต่ต้น แต่เพราะเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรเลิกทำ บางพฤติกรรมที่เราคิดว่าเล็กน้อย จริง ๆ แล้วคือกำแพงใหญ่ที่คอยขวางไม่ให้เราไปถึงเป้าหมาย วันนี้เราจะมาคุยกันถึง ห้า สิ่งที่ถ้าคุณกล้าตัดออกจากชีวิตได้ ความสำเร็จจะวิ่งเข้าหาคุณเร็วขึ้นกว่าที่คิด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mindset มั่งคั่ง พื้นที่ที่จะพาคุณเปลี่ยนความคิด เติมแรงบันดาลใจ และพัฒนาเส้นทางชีวิตไปด้วยกัน ถ้าคุณพร้อมแล้ว มาเริ่มต้นบทเรียนสำคัญวันนี้ด้วยกันเลยค่ะ หนึ่ง. เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะการแข่งขันจริง ๆ คือกับตัวเราเอง หนึ่งในพิษร้ายเงียบ ๆ ของยุคโซเชียลก็คือการเปรียบเทียบ เราเลื่อนฟีดไปเจอเพื่อนที่อายุเท่ากัน แต่มีรถหรู มีบ้าน มีธุรกิจใหญ่ หรือแม้แต่เพื่อนที่ทำคอนเทนต์แล้วมียอดไลค์ถล่มทลาย แล้วหันกลับมามองชีวิตตัวเอง เราก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกน้อยใจ รู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่เรามี นี่แหละคือกับดักที่หลายคนติดอยู่แบบไม่รู้ตัว การเปรียบเทียบคือการวัดไม้บรรทัดของตัวเองด้วยมาตรฐานของคนอื่น แล้วมันจะทำให้เราเหนื่อยตลอดเวลา แต่ความจริงคือเส้นทางของแต่ละคนไม่เคยเหมือนกันเลยนะคะ แต่ละคนเริ่มต้นต่างกัน มีโอกาสต่างกัน มีความชอบและความฝันไม่เหมือนกัน การเอาชีวิตเราไปวัดกับชีวิตเขาเลยไม่มีวันแฟร์ เพราะมันเหมือนเอาผลสอบเลขไปเทียบกับผลสอบศิลปะ เราอาจแพ้เขาในบางด้าน แต่เราก็อาจชนะเขาในอีกด้านหนึ่งที่เขาไม่มี การเลิกเปรียบเทียบไม่ได้แปลว่าเราหยุดพัฒนา มันคือการโฟกัสกลับมาที่ตัวเราเมื่อวาน ว่าเราดีขึ้นกว่าวันก่อนหรือเปล่า ถ้าวันนี้เราทำได้ดีกว่าวันก่อน นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง การแข่งขันจริง ๆ ไม่ใช่กับใคร แต่คือกับตัวเราเอง ลองนึกภาพดูนะ สมมุติว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อมีน เธอชอบร้องเพลง แต่ทุกครั้งที่ดูคลิปนักร้องดัง ๆ เธอกลับบอกตัวเองว่า ฉันไม่มีวันเก่งเท่าเขาหรอก จนไม่กล้าขึ้นเวทีเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนวันหนึ่งเธอลองเปลี่ยนความคิดใหม่ แทนที่จะเปรียบเทียบกับนักร้องดัง เธอเลือกเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อเดือนก่อน ที่ยังไม่กล้าขึ้นเวทีเลย เธอตัดสินใจลองร้องในงานเล็กๆ แม้มันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เธอก็ทำได้ และจากนั้นเธอเริ่มกล้าที่จะขึ้นเวทีอีกครั้ง คราวนี้เสียงมั่นใจขึ้น น้ำเสียงชัดขึ้น จนในที่สุดเธอก็ได้โอกาสเข้าประกวด นี่คือชัยชนะของการแข่งกับตัวเองจริง ๆ หรือถ้าเรามองในชีวิตจริงของบุคคลดังอย่างไมเคิลเฟลป์ส นักว่ายน้ำเหรียญทองโอลิมปิก เขาเคยบอกว่า เขาไม่เคยสนใจว่าคนอื่นว่ายได้เร็วแค่ไหน เพราะสิ่งเดียวที่เขาสนใจคือทำลายสถิติของตัวเองทุกครั้งที่ลงสระ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสร้างสถิติใหม่ได้เรื่อยๆ และกลายเป็นนักกีฬาที่โลกจดจำ มันอาจจะจริงที่โลกภายนอกเต็มไปด้วยคนที่ทำได้ดีกว่าเราในบางด้าน แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ เรากำลังเดินหน้าในเส้นทางของเราเองหรือเปล่า ถ้าเราหยุดเปรียบเทียบแล้วหันมามองว่า วันนี้ฉันพัฒนาขึ้นกว่าวานนี้ไหม เราจะไม่รู้สึกด้อยค่าอีกต่อไป เราจะมองเห็นความสำเร็จเล็กๆ ที่ค่อยๆสะสมจนกลายเป็นความสำเร็จใหญ่ ดังนั้น อย่าลืมนะว่า ชีวิตไม่ใช่สนามแข่งที่เราต้องวิ่งให้เร็วกว่าใคร แต่คือสนามที่เราต้องวิ่งให้ดีกว่าตัวเองในรอบก่อนๆ ถ้าเราทำได้แบบนั้น วันหนึ่งเราจะหันกลับไปมอง แล้วภูมิใจในตัวเองว่า เราไม่ได้ชนะใคร แต่เราชนะตัวเองได้จริงๆ และนั่นแหละคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สอง หยุดผัดวันประกันพรุ่ง ศัตรูตัวร้ายที่ขโมยอนาคตไปจากคุณ หลายคนอาจจะคิดว่าการเลื่อนงานออกไปพรุ่งนี้ หรือผลักสิ่งที่ต้องทำไว้เป็นอาทิตย์หน้า ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ความจริงแล้วการผัดวันประกันพรุ่ง คือหนึ่งในศัตรูเงียบที่อันตรายที่สุด เพราะมันไม่ได้ขโมยแค่เวลา แต่ขโมยโอกาส ขโมยความก้าวหน้า และที่สำคัญที่สุดคือ มันขโมยอนาคตของเราไปแบบไม่รู้ตัว สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการผัดวันประกันพรุ่ง ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ได้ทำสิ่งนั้น แต่คือเราจะค่อยๆชินกับการไม่ทำจนกลายเป็นนิสัย สมมุติคุณตั้งใจจะเริ่มออกกำลังกายวันนี้ แต่บอกตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่ม พอถึงพรุ่งนี้ก็เลื่อนออกไปอีก วันต่อๆไปก็เหมือนเดิม จนสุดท้ายผ่านไปหนึ่งเดือนโดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มเลย สิ่งที่เสียไปไม่ใช่แค่สุขภาพ แต่คือความมั่นใจที่คุณค่อยๆสูญเสียไป พร้อมกับทุกครั้งที่ผิดคำพูดกับตัวเอง การผัดวันประกันพรุ่งยังทำให้เราขาดโอกาส เพราะบางครั้งโอกาสไม่ได้รอเราเสมอไป การสมัครงาน การเริ่มธุรกิจ การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ถ้าเรามัวแต่เลื่อนออกไป โอกาสนั้นก็อาจถูกคนอื่นคว้าไปแทน ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้น สมมุติว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งอยากเริ่มทำคลิป YouTube เขาวางแผนไว้หมดแล้ว ทั้งไอเดีย กล้องก็มี คอมพิวเตอร์ก็พร้อม แต่เขาผัดวันไปเรื่อยๆ เพราะคิดว่ายังไม่พร้อม รอให้ว่างจริงๆก่อน รอให้กล้าพอ สุดท้ายผ่านไปปีหนึ่ง เขาไม่ได้เริ่มอะไรเลย แต่ในปีเดียวกัน เพื่อนอีกคนที่เริ่มทำคลิปแบบไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะยังไม่ดี แต่พอทำไปเรื่อยๆ กลับมีคนติดตามเป็นหลักแสน ภายในเวลาเท่ากัน คนหนึ่งยังคงคิดอยู่ในหัว แต่อีกคนหนึ่งกำลังเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จริง ๆ ในโลกของคนดังหรือผู้ประสบความสำเร็จ เราจะเห็นตัวอย่างนี้ชัดมาก อย่างอีลอน มัสก์ ถ้าเขาผัดวันประกันพรุ่ง รอให้ทุกอย่างพร้อมก่อน เขาคงไม่กล้าเริ่ม SpaceX เพราะตอนเริ่มเขาแทบไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า บริษัทเล็กๆ ของตัวเองจะสู้กับ NASA หรือยักษ์ใหญ่ได้ยังไง แต่เขาเลือกจะเริ่ม เลือกจะลงมือทำทันที ถึงแม้มันจะเต็มไปด้วยความล้มเหลวในช่วงแรก แต่การไม่เลื่อนออกไปทำให้เขาเก็บประสบการณ์ เรียนรู้และก้าวไปสู่ความสำเร็จในที่สุด หรือแม้แต่ เจ เค Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ ถ้าเธอผัดวันไปเรื่อยๆ รอให้ชีวิตเข้าที่เข้าทางก่อนค่อยเขียน เธออาจไม่เคยได้ตีพิมพ์หนังสือเลย เพราะตอนนั้นชีวิตเธอลำบากสุดๆ แต่เธอเลือกลงมือเขียนทันที แม้ในคาเฟ่เล็กๆ ด้วยสภาพชีวิตที่ไม่มีอะไรพร้อม ผลลัพธ์ก็คือ เธอกลายเป็นหนึ่งในนักเขียนที่สร้างแรงบันดาลใจมากที่สุดในโลก
การเลิกผัดวันประกันพรุ่งจึงไม่ใช่เรื่องของวินัยอย่างเดียว แต่มันคือการซื่อสัตย์กับอนาคตของตัวเอง ทุกครั้งที่เราเลือกจะเลื่อน เรากำลังบอกกับอนาคตว่า ฉันไม่สำคัญพอ แต่ทุกครั้งที่เราตัดสินใจลงมือทำเรากำลังส่งสัญญาณให้อนาคตรู้ว่า ฉันเลือกคุณ ดังนั้นถ้าคุณมีอะไรที่ตั้งใจจะทำมานานแล้ว ลองถามตัวเองสิว่าถ้าฉันไม่เริ่มวันนี้ แล้วอีกหนึ่งปีข้างหน้า ฉันจะอยู่ตรงไหน ถ้าไม่อยากให้ปีหน้ามองย้อนกลับมาแล้วเสียใจ ก็อย่าปล่อยให้ศัตรูตัวร้ายที่ชื่อว่า การผัดวันประกันพรุ่ง มาขโมยอนาคตของคุณไปอีกเลย
สาม. เลิกหาข้ออ้าง ทุกข้ออ้างคือกำแพงที่คุณสร้างขึ้นเอง ถ้าลองสังเกตดีๆ จะเห็นว่าทุกครั้งที่เรายังไม่เริ่มทำอะไรสักอย่าง เหตุผลที่เราใช้มักจะฟังดูสมเหตุสมผลเสมอ เราบอกตัวเองว่าไม่มีเวลา เราบอกว่าถ้ามีเงินมากกว่านี้ก็คงเริ่มได้ เราบอกว่าสภาพแวดล้อมไม่เอื้อเลย หรือบางทีก็โยนไปให้ดวงชะตา แต่ความจริงแล้วทั้งหมดนี้คือข้ออ้างที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกสบายใจที่ยังไม่ได้เริ่มลงมือทำ ข้ออ้างจึงเป็นเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น แต่มันสูงพอที่จะกั้นเราจากความสำเร็จที่อยากไปถึง ในยุคที่ทุกอย่างเดินเร็ว เราเลยหาข้ออ้างง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะเรามีตัวเปรียบเทียบรอบตัวเต็มไปหมด เราเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จแล้วบอกตัวเองว่าเขาโชคดีกว่า เขามีต้นทุนมากกว่า เขามี connection แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ทำให้เขาไปถึงจุดนั้นได้ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอุปสรรค แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่ซ่อนอยู่หลังข้ออ้าง ลองนึกภาพตามสมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อพลอย พลอยใฝ่ฝันอยากเปิดร้านเบเกอรี่เล็ก ๆ ของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่คิดจะเริ่มเธอก็บอกกับตัวเองว่าเงินยังไม่พอ เวลายังไม่ลงตัว ถ้าเปิดตอนนี้คงล้มเหลวแน่ ๆ เวลาผ่านไป สาม ปี ข้ออ้างเดิมๆยังคงอยู่ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นคือความเสียดายที่ไม่เคยได้เริ่มจริง ๆ ในขณะที่อีกคนชื่อเมย์มีเงินทุนไม่มาก แต่เริ่มจากการขายขนมออนไลน์เล็ก ๆ ใช้ครัวที่บ้านเป็นฐาน พอเริ่มทำจริง ๆ จะพบว่าเธอเรียนรู้ได้จากทุกออเดอร์ และในที่สุดขยายจนเปิดร้านได้จริง ข้อแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ทุนหรือเวลา แต่อยู่ที่คนหนึ่งใช้ข้ออ้างเป็นกำแพง ส่วนอีกคนเลือกจะปีนข้ามมัน ในชีวิตจริงของคนดังเราก็เห็นตัวอย่างแบบนี้ชัด อย่าง Howard Schultz ซี อี โอ ที่ทำให้ Starbucks ขึ้นมาเป็นแบรนด์ระดับโลก เขาเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ไม่มีเงินส่งเรียนสูงๆ แต่เขาไม่ใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้าง เขาทำงานพิเศษทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อเก็บเงินเรียน และใช้ประสบการณ์เหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจ จนวันหนึ่งเขามีโอกาสสร้างแบรนด์กาแฟที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก ถ้าเขาหาข้ออ้างว่าครอบครัวยากจน ฉันไม่มีโอกาส เรื่องราวของ Starbucks คงไม่เกิดขึ้น ข้ออ้างจึงไม่ใช่แค่ประโยคที่เราพูดกับคนอื่น แต่มันคือกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาปิดกั้นตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวกว่าข้ออ้างก็คือ เราเชื่อมันจริง ๆ เชื่อว่ามันคือเหตุผลที่ทำให้เราไปต่อไม่ได้ ทั้งที่จริงแล้วมันคือสิ่งที่เราสามารถเลือกได้ ว่าจะยอมให้มันเป็นข้อจำกัด หรือจะเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดัน ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณกำลังจะบอกว่าไม่มีเวลา ลองถามตัวเองใหม่ว่าจริง ๆ ฉันให้ความสำคัญกับสิ่งนี้พอหรือยัง หรือถ้าคุณกำลังจะบอกว่าไม่มีเงิน ลองมองว่าเราจะเริ่มจากสิ่งเล็ก ๆ ได้อย่างไร เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ไปถึงฝั่งฝันไม่ใช่คนที่มีเงื่อนไขพร้อมที่สุด แต่คือคนที่เลือกใช้ข้ออ้างเป็นเหตุผล และเลือกใช้การลงมือทำเป็นคำตอบ เพราะทุกข้ออ้างที่คุณสร้างขึ้นเอง ก็คือกำแพงที่คุณเลือกสร้างขึ้นเองเช่นกัน และมีเพียงคุณเท่านั้นที่จะเลือกได้ว่าจะยอมติดอยู่ข้างหลังกำแพงนั้นตลอดไป หรือจะกล้าที่จะทลายมันออกมาแล้วก้าวไปข้างหน้า
สี่ หยุดทำหลายอย่างพร้อมกัน โฟกัสสิ่งเดียวให้สำเร็จก่อน ทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เรียกร้องความสนใจตลอดเวลา มือถือดัง แจ้งเตือนเข้ามาไม่หยุด งานที่กองเต็มโต๊ะ และความรู้สึกว่า ถ้าไม่ทำหลายอย่างพร้อมกัน ก็เหมือนตามโลกไม่ทัน หลายคนเลยเลือกที่จะ multitask หรือทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน คุยกับลูกค้าไปด้วย เช็คอีเมลไปด้วย เปิดซีรีส์ค้างไว้ขณะทำรายงาน ฟังดูเหมือนเราใช้เวลาอย่างคุ้มค่า แต่ความจริงแล้วมันกลับทำให้สมาธิแตกกระจาย และผลลัพธ์สุดท้ายไม่ดีสักอย่าง มีงานวิจัยมากมายที่บอกตรงกันว่า การทำหลายอย่างพร้อมกัน ไม่ได้ทำให้เราเร็วขึ้น แต่ทำให้สมองเหนื่อยง่าย และประสิทธิภาพลดลง เหมือนเรากำลังขับรถอยู่ แต่หันไปมองโทรศัพท์ สมองไม่สามารถโฟกัสได้เต็มร้อยกับสิ่งที่สำคัญที่สุด สุดท้าย แทนที่จะไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น เรากลับหลงทางและเสียเวลาไปมากกว่าเดิม สิ่งที่คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มีเหมือนกันคือ การโฟกัส พวกเขาไม่ได้พยายามทำทุกอย่างในเวลาเดียวกัน แต่เลือกหยุดและโฟกัสสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนให้สำเร็จ แล้วค่อยขยับไปเรื่องถัดไป เพราะพลังงานของมนุษย์เรามีจำกัด และสมาธิก็เหมือนเลนส์กล้อง ถ้าเรากระจายออกกว้าง ภาพก็เบลอ แต่ถ้าเราโฟกัสไปที่จุดเดียว ภาพก็จะชัด ลองนึกภาพสมมุติว่าคุณอยากสร้างรายได้เสริม คุณเลยเริ่มขายของออนไลน์ไปด้วย เรียนกราฟิกไปด้วย ลงคอร์สหุ้นไปด้วย และลองทำคลิป YouTube ไปพร้อมๆกัน ฟังดูดีใช่ไหม เพราะคุณได้ลองหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่พอทำจริงๆ กลับพบว่า ทุกอย่างค้างคา ไม่มีอะไรชัดเจน ไม่ได้เก่งพอในสักเรื่อง สุดท้ายเหนื่อยใจและถอดใจไปเอง ต่างจากอีกคนที่เลือกโฟกัสแค่การขายของออนไลน์อย่างเดียว เขาใช้เวลาเรียนรู้ตลาด ทำคอนเทนต์ลงจริง ลงแรงกับอย่างเดียว จนสุดท้ายร้านออนไลน์เล็กๆของเขา กลายเป็นธุรกิจจริงที่สร้างรายได้ ในโลกของคนดังตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือสตีฟ จ็อบส์ เขาเคยพูดไว้ว่า การโฟกัสไม่ใช่แค่บอกว่าใช่กับสิ่งที่อยากทำ แต่คือการกล้าบอกว่าไม่กับสิ่งอื่น ๆ ที่เข้ามา แม้จะน่าสนใจมากแค่ไหนก็ตาม ช่วงที่ Apple กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ก็เพราะจ็อบส์ตัดสินใจตัดโปรเจกต์หลายสิบอย่างออก เหลือเพียงไม่กี่ผลิตภัณฑ์ที่เขาเลือกที่จะทำให้ดีที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ทำให้โลกได้เห็น iPod iPhone iPad กลายเป็นตำนาน ดังนั้นหยุดหลอกตัวเองว่าการทำหลายอย่างพร้อมกันคือความเก่งจริง ๆ ความเก่งที่แท้จริงคือการรู้ว่า อะไรสำคัญที่สุดในตอนนี้ แล้วเทพลังทั้งหมดลงไปให้กับมันจนสำเร็จ เพราะเมื่อคุณมีผลงานที่จับต้องได้หนึ่งอย่าง มันจะกลายเป็นฐานที่มั่นคง ให้คุณก้าวไปสร้างสิ่งต่อไปได้ง่ายขึ้น จำไว้นะ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่มาจากการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดให้สำเร็จทีละขั้น นั่นแหละ คือวิธีที่แท้จริงที่จะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด
ห้า เลิกสนใจเสียงวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากหมดไฟ และทิ้งความฝันของตัวเองไปกลางทางก็คือ เสียงวิจารณ์ คำพูดไม่กี่คำจากคนที่อาจไม่เคยเดินบนเส้นทางเดียวกับเราเลย กลับทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ รู้สึกว่าเราควรหยุด ทั้งที่จริง ๆ แล้วคำพูดเหล่านั้นไม่ได้สะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของเราเลยด้วยซ้ำ ในโลกที่ใครๆ ก็สามารถแสดงความเห็นได้ง่ายขึ้น ผ่านโซเชียลมีเดีย ทุกวันเราจึงต้องเผชิญกับเสียงรอบข้างที่ทั้งดีและร้าย บางคำก็เป็นกำลังใจ แต่บางคำก็เหมือนหินหนักที่ถ่วงให้เราไม่กล้าก้าวไปไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการแยกให้ออก ว่าเสียงแบบไหนคือคำแนะนำที่สร้างสรรค์ และเสียงแบบไหนคือคำวิจารณ์ที่ไม่มีคุณค่า เพราะถ้าเราเอาทุกคำมารับเข้าหัวใจ เราก็จะเสียพลังชีวิตไปโดยไม่จำเป็น ลองสมมุติดูนะ มีเด็กหนุ่มชื่อบอลที่อยากเริ่มทำคลิปลง YouTube เขาลงคลิปแรกด้วยความตั้งใจมาก แต่พอผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง ก็มีคอมเมนต์มาว่า ห่วยแตก เสียงน่ารำคาญ ไม่ต้องทำต่อหรอก บอลอ่านแล้วเสียใจจนแทบอยากเลิกทำ ทั้งที่จริง ๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่ชมว่าไอเดียน่าสนใจ หรือบอกว่ารอคลิปต่อไปอยู่ แต่สายตาของเขากลับไปหยุดที่คำลบๆเพียงไม่กี่ประโยค ถ้าเขาหยุดเพราะเสียงนั้น ความฝันก็จะหยุดไปด้วย แต่ถ้าเขาเลือกที่จะโฟกัสกับคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำ เขาก็จะมีกำลังใจเดินต่อ และพัฒนางานให้ดีขึ้น ในโลกของคนดัง ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือ Taylor Swift นักร้องชื่อดังที่กว่าจะมายืนในจุดนี้ได้ เธอโดนวิจารณ์แทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงร้อง เรื่องเพลง หรือแม้แต่เรื่องส่วนตัว แต่แทนที่จะปล่อยให้คำเหล่านั้นมาทำลาย เธอกลับเลือกใช้มันเป็นเชื้อเพลิง เธอเคยพูดไว้ว่าการไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์ที่ไร้สาระมากำหนดคุณค่าในตัวเอง คือสิ่งที่ทำให้เธอยังยืนหยัดอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำและไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจเราด้วย เพราะคนที่ไม่เคยอยู่ในรองเท้าของเรา เขาไม่วันรู้ว่ากว่าที่เรามาถึงตรงนี้ เราผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราจะเลือกเชื่อเสียงไหน เชื่อเสียงที่ดึงเราลง หรือเชื่อเสียงข้างในที่บอกว่าเรายังมีคุณค่า และสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เสียงที่เราต้องฟังให้ชัดที่สุดคือเสียงของตัวเอง ถ้าเรามั่นใจว่ากำลังทำในสิ่งที่รัก สิ่งที่มีความหมายกับชีวิตเรา ต่อให้มีใครไม่เห็นคุณค่า มันก็ไม่ได้ทำให้คุณค่านั้นหายไปเลย อย่าให้คำพูดของใครมากำหนดอนาคต เพราะชีวิตนี้เป็นของเรา ไม่ใช่ของพวกเขา
ดังนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังเจอกับคำวิจารณ์ที่ไม่สร้างสรรค์จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนชอบ และไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำแต่คุณเองนี่แหละ ที่ต้องเลือกว่าจะให้คุณค่ากับเสียงไหนมากที่สุด เลิกฟังเสียงที่ถ่วง แล้วหันว่าเชื่อในเสียงของตัวเอง แล้วคุณจะก้าวไปได้ไกลกว่าที่คิด และนี่ก็คือ ห้า สิ่ง ที่ถ้าเรากล้าหยุดทำจริง ๆ ชีวิตเราจะเดินไปข้างหน้าได้เร็วกว่าที่คิดเลยค่ะ ฟังแล้วคุณคิดว่าข้อไหนที่ยังติดอยู่กับคุณมากที่สุด ลองเล่าในคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะบางทีการได้แชร์ออกมาก็เป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง Mindset มั่งคั่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปพร้อมๆกัน ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มีพลัง และมีความสำเร็จรออยู่ตรงหน้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ